สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะพามาชม ข้าวดอกมะลินะครับ ปลูกไว้กินนะครับ ไม่เคยใส่ปุ๋ยยูเรียไม่เคยใช้สารพิษนะครับ ที่เราถ่ายให้ดูนี้นะครับ รวงใหญ่สวยงามนะครับ ยาวไปนู่นเลยทีเดียว เป็นแปลงทดลองทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ใช้ปุ๋ยหมักนะครับ น้ำหมักผลไม้บ้างอะไรบ้างนะครับ ปีนี้ไม่ค่อยได้ดูแลมากนะครับเพราะ เพราะว่ากลัวมันจะงามเกินนะครับ ปีที่แล้ว ดูแลมากไปหน่อยครับ ก็เลย งามเกินนะครับสูงเกิน รถเขาก็ไม่อยากเกี่ยวให้นะครับ เพราะว่า เกี่ยวยากนะครับ ข้าวล้มด้วย ปีนี้เราก็เลยปล่อยทิ้งทิ้งขว้างๆนะครับ ไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ ก็ยังถือว่าใช้ได้นะครับ ข้าวไม่ล้มนะครับ ปีที่แล้วต้นสูงท่วมหัวเลยนะครับ ปีนี้เรา ก็ปล่อย ตามธรรมชาติไปไม่ค่อยได้ ฉีดพ่นน้ำหมักเท่าไหร่นะครับ เพราะกลัวจะงามเกิน พรุ่งนี้ก็จะเกี่ยวนะครับถ้าเป็นไปตามกำ นัดหมายนะครับนัดกับรถเกี่ยวไว้ถ้ารถเกี่ยวมาพรุ่งนี้เราก็ จะเกี่ยวออกมาเป็นเม็ดแล้วนะครับ หลังจากเกี่ยวออกมาเป็นเม็ดแล้ว เราก็จะเอาไปตากแดดแล้วก็ พักเม็ดไว้สัก ไม่กี่วันนะครับ ก็จะลองเอาไปสีดูครับ ได้กินข้าวใหม่แล้วครับปีนี้ ทำเมืองไทยนะครับประเทศไทยทำเองกินเองใช้เองครับ ครับสำหรับสำหรับคลิปนี้ ก็คงมาพามาดูกันเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ